สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาเช็คข่าวข่าวกันนิดนึงว่าตอนนี้บ้านข่าวสารบ้านเมืองเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเข้าไปที่ Bangkok Biz นะครับ ชอบเข้าไปอ่านเว็บนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ โอเคก็ search ใน Google นะครับ ก็มาเช็คข่าวข่าวกันนิดนึง อ่านเฉพาะหัวข้อข่าวกัน นะครับ ก็จะมีข่าวโควิด นะครับ เหมือนเดิมผู้ประกันตนมสามมสามสามรักษาฟรีมสามเก้า เช็คแนวทางผู้ปฏิบัติบัตรทอง มีการอะไร เก็บภาษีคริปโตกันแล้ว ผู้เลี้ยงหมูภาคใต้ค้านนำเข้ายอมตรึงราคา หนึ่งร้อยสิบ บาท จะมีการนำเข้า ถ้ามีการนำเข้าผมว่าราคาหมูก็จะลดลง เพราะช่วงนี้ราคาหมูแพงมากนะครับ เอ่อค่า หมูกลายเป็นไม้ละสิบสองบาทแล้วนะครับ ตอนผมเริ่มกินหมูหมูไม้ละห้าบาทอยู่เลยนะครับ ตอนเด็กๆ หรือไม้ละสามบาทอะไรอย่างนี้ วันนี้หมูปิ้งไม้ละสิบสองบาทแล้ว เงินเยียวยารอบใหม่คนละห้าพัน โอเค ถ้ามีการจ่ายเงินเยียวยาก็คงมีเงินเข้ามาในระบบอีกมากมายนะครับ แอฟริกาเข้าประเทศไทยต้องลงทะเบียน เจ้าสัวธนินเปิด โรงพยาบาลสนามอีกแล้วนะครับ โอเค พอเป็นหอมปากหอมคอของตอนเช้าวันที่ สิบเอ็ด เรามาเข้า สาม ดี Max Model กันเลยนะครับ วันนี้ผมเปิดโมเดลไปแล้ว ขออนุญาตรีเซ็ตนะครับ เพื่อเปิดใหม่ให้ ให้ทำงานพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะครับ พอรีเซ็ตก็จะเป็นไฟล์เปล่า ในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็กดไฟล์ Open นะครับ browse ไปที่ราก sub folder ที่เราเก็บโมเดล โอเค แล้วก็ไปที่ ถ้าถ้าเริ่มมาหน้าจอไม่เป็นเหมือนผมนะครับ ก็เหมือนเดิมกดไปที่ปุ่มบวก viewport configure viewport แล้วก็ เลือกเป็น two viewport นะครับ หรือกี่ viewport ก็ได้ตามถนัด ผมจะใช้ preview นี้ preview ก็เลยทำเป็นลักษณะนี้นะครับ grid line ถ้าลายตากับ grid line กดตรงโลโก้แล้วปิด grid line ไปซะ นะครับ อันนี้นะครับให้สร้าง plane มาก่อน ถ้าในโมเดลไม่มี plane เพื่อเป็น reflection นะครับ เพื่อเป็น reflection สะท้อนโมเดลไม่ไม่ดูคนจะได้รู้สึกว่าติดพื้นไม่ลอย แล้วก็กด M man ผู้ชายบนคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ อของผมจะโหลดจาก Material Library เป็น Vray ทำเป็น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง แล้วก็จะใช้ base ไว้เพื่อเอาไว้เช็คโมเดล ดู depth ดูอะไรต่างๆนะครับ หลังจากที่ดับเบิลคลิกที่ Material จริงๆแล้วสามารถลาก เอาโมเดลจาก Library ตัวนี้ drag นะครับ เข้าไปใส่ในโปรเจกต์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่าน Material Editor ก็คือคลิกซ้ายค้างลากแล้วไปปล่อยในลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะครับ นะครับ ลักษณะนี้ปล่อยไปอย่างนี้นะครับ ถ้าชื่อซ้ำชื่อทับอะไรเนี่ยก็ rename เขาก็ดีนะครับ จะได้ไม่ต้อง ไปทับกัน ครับก็เป็น Material ตัวนี้ อย่าลืมว่าเราต้องปิดตัว Light and Shadow นิดหน่อยนะครับ อ่าเป็น Default Light แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น Vray แล้ว แล้วก็ต่อไปก็กด เอฟ สิบ ขึ้นมาเพื่อเลือก Render Engine นะครับ แต่ว่าตัวโมเดลที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไปตามลิงก์ด้านล่างที่เนี่ยก็ผมได้แปลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลากด เอฟ สิบ ก็โมเดลก็จะตัวโปรเจกต์ก็จะโหลด Launch Render Engine ขึ้นมาช้านิดนึง เลือกเป็น Vray นะครับ แล้วก็ผมจะเลือกเป็น Vray I ค่า Render Preset ที่ผมตั้งไว้ใช้งาน อยู่เป็นปกตินะครับ ก็ใช้เป็น ผมไม่ใช้เป็น อันนี้เป็น Corona นะครับ ขอโทษนะครับ ต้องใช้เป็น Render Preset ของ Vray นะครับ อันนี้นะครับ กดโอเค ก็จะได้ Render Preset ขึ้นมา รอสักครู่ ก็จะได้ Render Preset ไม่ต้องตั้งค่าเลยนะครับ โหลด Preset เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยว Preview ได้เลย ก็ไปที่ Vray แล้วก็ไปที่ Vray ไอ พี อาร์ ก่อนที่จะ ไอ พี อาร์ นี้เช็ค Material นิดนึงนะครับ กดไปที่ Material ที่เราใช้งานหรือใช้ แล้วก็เลือก Pick Material from Object แล้วคลิกเข้าไป อันนี้ก็จะเป็น Material ที่เราใส่ไปเมื่อครู่นี้นะครับ แล้วต่อไปก็เป็น Material ของคน ถ้า Material คนไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นไปแล้วหลุดก็คือ ไปที่โลโก้ตรงนี้นะครับ อขออภัยครับ ไปที่ Material นะครับ มันจะมีคำว่า Perspective Standard Top Front Side อะไรก็ตามในช่องที่ สาม นะครับ เลือกไป Material แล้วก็โชว์ Shade Material with Map นะครับ มันก็จะติดในลักษณะนี้นะครับ คลิกตรงนี้ ถ้า Material Map หลุดหรืออะไรเนี่ย ก็อย่าลืมว่าต้องไปเช็คว่าให้ Material อยู่ในโฟลเดอร์หรือ Sub Folder เดียวกัน อย่า มี Sub Folder ย่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามีก็จะก็จะเจอ ก็จะบางทีหลง drive D E บางทีเราเรา copy ไว้ที่ drive E S C drive drive F บางทีไม่ตรงกันกับตัวต้นฉบับก็ เอาไว้ลาก sub folder เดียวกันไม่ต้องมี sub folder ย่อย โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็มาดูซิว่าเนื้อโมเดลเป็นยังไงนะครับ กด เจ็ด นิดนึง ผมอยากจะดูว่าโมเดลตัวนี้มี polygon มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็มี สามหมื่นสองร้อยสามสิบหก poly หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด vertex เท่านั้นเองเบาๆนะครับ โหลด Vray เอ่อโค Vray สามจุดห้า Vray ตัวนี้นะครับ เป็นเป็น render preset ที่ผมตั้งไว้ใช้งานเป็นปกติในการทำงานนะครับ ทั้ง render ต่างๆ สร้างงานเป็น Vray Corona ผมก็จะเซตเป็น preset ไว้ก็จะได้ไม่ต้องเข้าไปตั้งค่า Vray หรือว่า Corona อะไรบ่อยๆ โหลดแล้วใช้ได้เลย หลังจากนั้นก็ start ไอ พี อาร์ launch โอเค โอ้ คนก็ค่อนข้างเนื้อเนียนทีเดียวนะครับ พบพบแต่ poly ก็ไม่เยอะ ก็ vertex ก็ไม่เยอะ ซูมเข้าไปดูกันนิดนึงนะครับ ขออนุญาตอ่าฮะ ซูมเข้าไปดูเนื้อโมเดลกันนิดนึง โอเค อันนี้ตัวนี้ก็สวยงามทีเดียวนะครับ ถ้าเอาไว้ประกอบฉากในงาน scene ตกแต่งเป็น prop เป็นอะไรเนี่ยก็ ใช้ได้ดีทีเดียว ส่วนตัวผมก็ใช้ตัวงานนี้เป็นปกติ ถ้าเพื่อนๆได้ตามที่เว็บไซต์อะไรก็จะเห็นว่าผมใช้โมเดลตัวนี้เป็นคนที่ประกอบในฉากในงานบ่อยเหมือนกัน ดาวน์โหลดใช้งานกันได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดใช้งานกันได้เลย สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสองร้อยสามสิบหก poly ก็ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด vertex สวยเนียนใช้ได้เลยครับ ดาวน์โหลดไปใช้กันได้ฟรี เช็คตามลิงก์ด้านล่างนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ก็แชร์โมเดลให้ดาวน์โหลดไปใช้กันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาโมเดลมาแชร์กันทุกๆวันนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจใดๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ สวัสดีครับ